น้ำมันเยอะแล้วนะน้ำมันขึ้นจากของเดิมเยอะมากครับประมาณสักห้าหกสิบเซนเลยนะแล้วตอนนี้น้ำมันลึกมันทำให้ถ้าเราเล่นผิวน้ำว่าปลามันจะ หาเหยื่อเจอยากครับก็เดี๋ยวมาลองลงใต้น้ำกันดูเลยว่าจะมีผลงานไหมครับลุยกับ Texas rig ครับผม กัดครับผม กัดนะทุกคนโหกัดโคตรทีเลยนะ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
นี่ นี่ครับ
Don't let them guide your life towards regret.
ก็ตัวเนี้ย เห็นมันลอยอยู่ มันลอย อยู่เราก็
I'll fight for what I love with every breath.
ตีผ่านนะแล้วก็กอรีบกอแบบเร่งเหมือน ลูกปลา ว่ายหนีครับ
My past is filled with things I won't forget.
ก็ว่ายออกมาซัด เต็มๆเลยนะตัวนี้
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
อ่ะ
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
นี่นี่ก็ปลาช่อนนะ นะ ทุกคน
Surround yourself with open minds, people can change your life.
นี่นะ ลอยอยู่ ครับมันลอยอยู่ผิวน้ำนะผม เห็นเลยนะ
A few friends with intent can help you feel alive.
พอผ่านปุ๊บเอาเลยครับ
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt.
มาสวัสดีครับผม มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับหมายข้างทางถนนวิภาวดีนะ ครั้งนี้หลังฝนตกครับผม ก็เป็นหมายเดิมที่เคยตกนั่นแหละแต่ว่าหลังฝนตกแล้วก็จะเปลี่ยนแนวมาเป็นเล่น Texas rig นะครับเพราะว่า น้ำมันเยอะแล้วนะน้ำมันขึ้นจากของเดิมเยอะมากครับประมาณสักห้าหกสิบเซนเลยนะแล้วตอนนี้น้ำมันลึกมันทำให้ถ้าเราเล่นผิวน้ำว่าปลามันจะ หาเหยื่อเจอยากครับก็เดี๋ยวมาลองลงใต้น้ำกันดูเลยว่าจะมีผลงานไหมครับลุยกับ Texas rig ครับผม พี่รปภคนเดิมคนดีนะ นะครับปลาช่อนนะ ปลาช่อนแน่นอนนะ จิบแล้วม้วนแบบนี้ปลาช่อนแน่นอน อ่ะตัดครับผม <laughs> เรียบร้อยนะ มีตัวครับ บอกแล้วว่ามีตัวแน่นอนนะกับ ไฟปาก น้ำไหลแบบนี้ครับยังไงก็มีตัวนะ เออเรียบร้อยครับผม กับปลาช่อน ช่อนไซส์สวยๆ ตัวเล็กๆไซส์รับแขกครับ อ่าขอถ่ายรูปน้องหน่อย ปล่อยน้องไปนะครับ ปล่อยน้องไปนะ ตัวจ้อย กัดตรงนี้ครับกัดตรงน้ำไหลๆตรงนี้นะ กัดปึ๊กเลย พอผ่านกัดนะครับ เพราะน้ำไหลแบบนี้มีตัวอยู่แล้วครับอย่างไรก็มีตัวมาเฝ้ากินลูกปลาเฝ้าอะไรนะ แล้วก็ผ่านก็กัดตึกเลยครับ อ่าหนึ่งแต้มครับผม กับ Texas rig นะ ได้ตัวจากตรงนี้ละ <laughs> ตรงนี้ก็ได้ตัวไปสองตัวแล้วนะครับตรงนี้นะ มา ดูเหลี่ยมตรงนี้ เหลี่ยมตรงนี้ครับหน้าสดนะ ตรงปลายหญ้าเนี่ยผมว่ายังไงก็มีตัวนะตรงหญ้าเนี่ย นี่เนี่ยปลาช่อนครับทุกคนนะนะ ปลาช่อนนอนอยู่ริมๆเนี่ยนะ โอ้ฝนตก ทุกคนฝนตกนะ นะฝนตกครับ เออ อ้าวฝนตกทุกคน ฝนลงเม็ดยิ้มๆนะ ฝนตกทุกค น อยู่ดีๆก็ตกฝน สงสัยตกไม่เต็มอิ่ม ฮะ ทรมานเขียดพี่ เนี่ยปลามันขึ้นอยู่นะเนี่ย พี่รอพอถามทำไมไม่เอาเขียด ว่าไงดีทุกคน ทุกคนปลามันขึ้นอยู่ครับตัวใหญ่นะตรงเนี้ย ตัวยังใหญ่เลยครับ มีปลาช่อนตัวใหญ่อยู่นะครับตรงนี้นะมันขึ้นอยู่นะ ผมไม่ไม่จังจังหวะมัน ผมไม่จังจังหวะมันครับ ไม่จังจังหวะมันเฉยๆครับเมื่อกี้มันก็ขึ้นน้ำห่างเบลเลอร์เลยนะ น้ำห่างบนเลยครับ ทุกคนเขากำลังดูดน้ำกันนะ ปลาน่าจะขยับตัวนะครับริมนี้นะ กำลังดูดน้ำกัน ทุกคน น้ำกำลังไหลลงนะ นะครับนะครับ ปลาช่อนนะ ขึ้นจิบ กัดทุกคน เอ้ย กัดครับ กัดแล้วคายนะ ปลากำลังอั่วเลยครับ น้ำน้ำเริ่มขยับลงนะปลากำลังอั่วเลย ปลากำลังแบบ ขยับตามนะ กัดครับผม กัดนะทุกคนโหกัดโคตรดีเลยนะ นี่นี่ครับ กัดสองทีนะตัวนี้นะ นี่ครับมาอีกแล้ว แต้มที่สองครับผม แต้มที่สองนะกับ Texas rig นะครับผมตัวนี้ตัวดีนะ ตัวนี้ไซส์ดีเลย มา แต้มที่สองนะครับ Texas rig หลังหลังฝนตกแล้วก็หยุดไปนะ ปลามันก็แล้วตอนนี้น้ำน้ำมันเริ่มคือคาดว่าด้านหน้าเขาน่าจะดูดน้ำเพื่อระบายออกครับแล้วน้ำมันเริ่มขยับตัวนะ ปลาช่อนมันก็เริ่มขยับ จากที่อยู่นิ่งๆนะครับก็เริ่มเริ่มขยับนะ เริ่มออกมาล่าเหยื่อครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่สองนะ กับงาน Texas rig ปลายาง สองจุดห้า นิ้วครับผม ไปครับผม ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะเดี๋ยวปล่อยน้องไปครับ กับ Texas rig โคตรเดือดนะครับวันนี้นะ หลังฝนนะ โคตรเดือดครับผม กับปลาหลังฝน ไปปล่อยน้องไป น้ำมันเริ่มขยับ เขาพอเขาดูดน้ำออกแล้วน้ำมันก็จะขยับครับปลามันก็เริ่มแบบ active ขึ้นนะพอปลา active ขึ้นก็ เป็นผลดีต่อเราครับ ได้จังหวะพอดีนะเขาจังหวะเขาเริ่มดูดน้ำพอดีครับ ก็กลายเป็นผลดีต่อเราไป สวยๆครับผม กัดสองทีนะครับตรงนี้นะ กัดทีแรกวัดไม่ติดนะครับไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่า ตีย้ำอีกสองไม้กลับมากัดอีกเลยครับ แต้มที่สองผ่านไปครับผม มันมีตัวขึ้นวนๆเห็นไหมครับเนี่ย กระแสน้ำฝั่งนี้นะเห็นไหมมันพัดแต่ฝั่งนู้นนะน้ำมัน น้ำมันพัดแล้ววนไปเพราะฉะนั้น ปลาที่จะตั้งหลักได้ได้ตั้งตั้งหลักได้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่สายไฟทุกคน ดีนะไม่เสีย ซื้อสายหน้านะครับสองทีแล้วนะสายไฟตรงนี้นะ ลืมทุกทีเลย ย้ำย้ำอยู่แถวๆนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีตัวจิบนะครับปลาช่อนนะ มีจิบจิบ นี่นี่ก็ปลาช่อนครับเนี่ยทุกคน นี่นะ ลอยอยู่ครับมันลอยอยู่ผิวน้ำนะผมเห็นเลยนะ พอผ่านปุ๊บเอาเลยครับ พอผ่านปุ๊บซัดเลยนะ นี่ครับ นี่ได้เพิ่มอีกตัวนะฮะสามแต้มแล้วนะครับ ตัวนี้ลอยอยู่ชัดเจนครับลอยอยู่ข้างกิ่งไม้นะ ผมเห็นผมกอปุ๊บมันว่ายเข้ามาใส่เลยนะ เรียกได้ว่ามันจะไม่เอานะครับตัวนี้ อ่ะสวยๆครับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับงาน Texas rig ฟ้าหลังฝนนะ สุดยอดครับผม มาครับผม งาน Texas rig นะนี่ หลังฝนครับผม ก็ตัวเนี้ยเห็นมันลอยอยู่ มันลอยอยู่เราก็ตีผ่านนะแล้วก็กอรีบกอแบบเร่งเหมือนลูกปลาว่ายหนีครับก็ว่ายออกมาซัด เต็มๆเลยนะตัวนี้ ก็สับได้เลยครับไม่ต้องส่งเลยนะ งาน Texas rig หลังฝนครับโคตรเด็ดกันนี่เลย หมาย ข้างทางถนนวิภาวดีนะครับ สุดยอด มาครับผม ได้แต้มเพิ่มอีกเดียวนะ อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นโอ้ย แต้มที่สามครับผม อ่ะ งาน Texas rig โคตรเด็ดเลยนะ เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสีเพื่อลดความระแวงของปลานะ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็นสี สีลูกปลาลูกคอกนะครับ สีนี้ เพื่อลดความระแวงของปลาก็ได้ผลครับ คือตอนแรกอ่ะ ตอนแรกที่ผมมามันมีอยู่ตัวหนึ่งนะ ตอนแรกที่ที่เปิดเกิดคลิปเลยนะครับ มันมีอยู่ตัวหนึ่งทำนองเดียวกันเนี่ยลอยอยู่นะ ผมกอผ่านว่ายหนีนะครับ สีเมื่อกี้นะ แต่ตัวนี้พอกอผ่านปุ๊บว่ายใส่เลยครับ ใส่ปึ๊กเลยนะตัวนี้ โอเค ไปดูตัวต่อไปครับ จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่า กับการตกปลาช่อน Texas rig นะหมายเดิมนะครับ หมายที่เราเคยมากันนะ เป็นหมายถนนวิภาวดีครับอ่าระหว่างซอยวิภาวดีซอยยี่สิบถึงซอยสิบหกนะ เป็นหมายเดิมที่เรามาเล่น jerkbait ไปแล้วแหละ แต่ครั้งนี้ มาเล่นเป็นแนว Texas rig นะครับ หลังฝนตกนะ ก็ น้ำมาเต็มเต็มเต็มคลองเลยนะครับ ตอนมานะ แล้วก็จังหวะฝนตกแล้วเขาดึงน้ำพอดีช่วงประมาณสัก บ่ายสี่บ่ายสามโมงเย็นนะครับเขาจังหวะเขาดึงน้ำพอดี พอดึงน้ำปุ๊บ น้ำมันขยับนะ น้ำมันก็จะขยับลดลงครับ แล้วปลาที่มัน นอนแบบหมกอยู่อ่ะ มันก็จะ active ขึ้นหากินนะครับ ก็ตั้งจังหวะเราพอดีเลย ผมก็เลยไปจัดการตีจิบนะครับ แล้วก็หาหย่อนตามแบบจุดที่กระแสน้ำมันปลาสามารถอยู่ได้ครับปลาช่อนมันจะหลบจุดที่กระแสน้ำมันพัดแม่แรงนะ เราก็ไปเน้นจุดนั้นได้พอน้ำมันขยับเราก็เลือกจุด ที่ตกได้ครับ ก็ได้เพิ่มอีกสองตัว โอ้โหสุดยอดครับ ผลงานวันนี้ก็สามตัวนะ แป๊บเดียวครับประมาณสักชั่วโมงนะที่มันตกนะ ก็สนุกครับสนุกไปอีกแบบนะครับ ใครยังไม่เคยตกก็หาเวลามาตกก็ได้นะครับ กับ ปลาช่อนเมืองกรุงนะแถวๆกรุงเทพนะครับ มีที่ตกเยอะแยะปลาช่อนเนี่ย ตกที่ไหนก็ได้ครับปลาช่อนอ่ะโชคดีอยู่อย่างนะครับ ประเทศไทยนะปลาช่อนเยอะมาก หาที่ตกได้ทั่วไปหมดครับ ตรงไหนมีน้ำมีปลาช่อนอ่ะพูดง่ายๆในกรุงเทพครับ <laughs> ในทั่วประเทศเลยนะตรงไหนมีน้ำมีปลาช่อนแน่นอนครับกับสำหรับปลาช่อนนะอยู่ได้ทุกสภาพน้ำนะ ก็ต้องขอบคุณนะนะครับที่รับชมนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในช่องที่เราลงไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้านะ แล้วพบกันใหม่ จะไปที่ไหนกันติดตามนะครับ